ผ่านมาพอสังเขปดังนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการ Chiang Mai จัดการศึกษามาในปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบสอง งานได้แก่ สาขาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาในปรัชญาการศึกษาที่ว่าการศึกษาเพื่ออาชีพ โดยมีโครงการและกิจกรรมตลอดปีการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ในการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษาเพิ่มเติมในปีนี้ นักศึกษาเข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ กับสถานประกอบการของภาครัฐและเอก
ด้านสายงานสาขาราชการของวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการ Chiang Mai ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม นายแชมป์ลุงนะ สาขาวิชาการตลาด เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดเจ็ด เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดศูนย์ เกรดเฉลี่ย สามจุดหกหก นางสาวจันทนาโลจา สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้า